ได้เลิก
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมีโอกาสได้มาติดตามคนหัวใจเพชรก็คือคุณพ่อ
สง่าชื่นอุรา
สง่าชื่นอุราอายุ หกสิบห้า ปี ณ ชุมชนโนนสำราญนะคะ บ้านโนนสำราญ ตำบลโคกเพชร อำเภอขุขันธ์ จังหวัดศรีสะเกษนะคะ ประวัติการดื่มสุราของพ่อ เริ่มปีไหนนะ
สิบสองปีมั้ง
อายุประมาณ สิบสอง ขวบนะคะ
อืม
เริ่มดื่มสุรามา แล้วก็ดื่มมาเรื่อยๆเลยเนาะ
เออมาตลอด
จน จนมาเลิกนะคะ ในช่วงประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะ ที่สามารถที่จะเลิกเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ได้ก็เลิกบุหรี่ด้วยเนาะ
ครับเลิกบุหรี่
เลิกได้ทั้งสองอย่างนะคะแล้วก็เป็นหนึ่งในคนหัวใจเพชรของตำบลโคกเพชร
เลิกได้สองอย่าง
แล้วก็เป็นตัวอย่างเนาะ
เป็นตัวอย่างในตำบลนี่
ในตำบล ในอำเภอขุขันธ์ด้วย ในจังหวัดศรีสะเกษด้วย ที่มีคนที่ติดสุรา แล้วสามารถที่เลิกได้จริงๆ
ไม่ได้ห้ามหมอ
เลิกด้วยตัวเอง
เลิกโดยตัวเอง
เลิกได้ยังไง
ที่แรกกินมาหนักๆแล้วแต่ก็ลดมั่งค่อยๆลดค่อยลดเลิกได้เลย
อืม อืม
ที่แรกก็ กินสปายอยู่
อืม
กินไปกินมาอุเปลืองตังเยอะนั่น
อืม
กินก็เปลืองเหมือนกันกินเหล้ากับสปายไม่ต่างกันนะ
อืม อืม
ก็เหมือนกันตัดสินใจเลิกให้หมดเลย ทั้งเหล้าทั้งบุหรี่
อืม อืม
ได้เลิกแล้วก็เลิกเลย
อืม
จะไม่เอามาติดปากอีก
อืม
ถ้าติดอีกมันจะยาว
อืม ช่วงระหว่างการดื่มมีปัญหาอะไรในการใช้ชีวิตร่วมกับคนในครอบครัวหรือคนในชุมชนบ้างไหม
มี
อืม เป็นไงบ้าง
ในครอบครัวก็มีมีเกือบทุกวันเวลาดื่มมาหงุดหงิดพูดไม่ถูกใจอารมณ์ร้อนอารมณ์ร้อน
ใครพูดก็ไม่ถูกใจ ตีไหม ทำร้ายไหม
ไม่ไม่เคยตีแต่บางบางครั้งอย่างมากก็ทนไม่ได้ก็ถีบ
ทำยังไงด่าอย่างเดียว <laughs> ทำไมอย่างนั้นล่ะ เออ อันนี้คือความรุนแรงที่เกิดขึ้นช่วงที่
เออ นี่
ช่วงที่ดื่มเนาะ
ใช่
คือแสดงว่าดื่มหนักมากเลยนะ จนควบคุมอารมณ์ไม่ได้
น้ำ
จนแบบว่า
อืม
ถีบเลยอย่างเงี้ย
ถีบเลย
เออ แรงมาก
ถีบเลยก็เดินหนี
เออ ไม่สนใจ
แค่นั้นเองไม่สนใจ
แล้วตอนนี้เป็นไง
ตอนนี้ก็ สบายแล้ว
หลังจากเลิกได้
หลังจากเลิกได้ไม่คิดอะไรกังวลเลย ไม่กังวลอะไร
สุขภาพเป็นไง
สุขภาพ เดี๋ยวนี้ก็ปกติ
ก็ถือว่าเป็นหนึ่งตัวอย่างในตำบลโคกเพชรของเราที่สามารถที่จะเลิกเหล้าได้จริงๆ แล้วก็เป็นคนต้นแบบในตำบลนะคะ เวลามีกิจกรรมสาธารณประโยชน์เนาะ ไปเป็นจิตอาสา ก็ไป เวลาเป็นจิตอาสา เวลาที่ เวลาไปช่วยงาน ก็ คนที่เขาไหว้วานเรา เขาก็รู้สึกไว้ใจเนาะ คุณพ่อสง่าชื่นอุรานะคะ ช่วงที่มีพฤติกรรมการดื่ม แล้วก็โครงการที่เราได้ดำเนินการใกล้บ้านสมานใจเนี่ย พ่อเป็นคนหนึ่งที่เข้าร่วมโครงการ พอผลตรวจเลือดออกมาเนี่ย เราก็ได้เรียนเชิญผู้ที่เข้าร่วมโครงการทั้งหมดเนี่ยมา มานั่งฟังผลตรวจพร้อมกัน คุณพ่อเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่ ตัดสินใจที่จะ ลดละเลิกเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ก็คือตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ ที่เราเริ่มจัดทำโครงการมา เขาพบว่า ค่าตับของเขาเนี่ยผิดปกติไปนะคะ เรา เราก็ได้แจ้งว่าเออมันต้องลดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อย่างจริงจังนะ เพราะเมื่อค่าตับมันผิดปกติโอกาสที่จะเป็นมะเร็งตับในระยะต่อไปเนี่ยมันมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นสูง แล้วเขาก็ สมัครใจที่จะลดละเลิก ในช่วงนั้นเราก็จะแนะนำว่าการที่คุณจะเลิกได้เนี่ยเราต้องลดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ให้ได้อย่างจริงจัง ถ้าสามารถเลิกได้ก็ควรที่จะเลิก ผู้สูงอายุทั่วไปหรือประชาชนทั่วไปสามารถเป็นได้ โอกาสเสี่ยงเขาก็ยังคงมีอยู่ อย่างโรคความดันโรคเบาหวานเนี่ย ก็ยังสามารถที่จะ เป็นได้นะคะในกลุ่มของนักดื่มนักนักสูบทั่วไป แต่ถ้าลดปัจจัยเสี่ยงเรื่องของการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ลง โอกาสที่จะมีภาวะแทรกซ้อนอื่นๆ มันก็จะลดลงไปด้วย แล้วก็สามารถที่จะแบบดำเนินชีวิตอยู่ได้อย่างปกติ